ปู่กราบนมัสการปู่
เจริญพร
ครับ มื้อนี้มาตามโค้งสุดท้าย โค้งสุดท้าย
นี่ปู่ใหญ่จะมากับฟันคู่เก่าเลยล่ะ
ปู่ใหญ่ ปู่ใหญ่ ปู่ส่วย
หางเดียวแหละ เลขเรา
เบิ่งคลิปแต่ตอน
เลขเราหางเดียวตัว
หั่น
หางเดียวติปู่
เออ เราให้มื้อนี้เอาไปลงลาวไปหยัง ยันมันออกลาวไปสิฮู้
เออ สิเอาลาวปู่ใหญ่บ่ปู่
แล้วให้บอกมื้อนี้เอง 940 กับ 640
940 กับ 640 โอ้ย ลาวปู่ส่วยทนแล้ว สำหรับปู่เจ้าก่อน
เราให้เน้นไป 40 04 แล้วก็ตัวกันมัน 30 แล้วอะ
ปู่ไปหาลาวบ่ปู่
ไปเล่นนำลาว
ไปเล่นนำลาว โอ้ โดนแล้วเด้ ป่านนี้ ห้วย เป็นบุญวาสนาตัว สันบุญวาสนาตัว สันสิได้ลาวปู่ใหญ่ ปู่ส่วย งวดแรก
ของเราไปสิฮู้
<clears throat> งวดแรกแหกหมานของปู่ส่วยแม่นบ่ปู่นี่
แล้วบอกเลขใหญ่ได้เนี่ย
เลขใหญ่บ่
แต่อาตมาว่าไปลงลาวคือมันสิคือว่า
ห้วย เอามาลงลาวก่อนซั่น ถ้าเป็นหยังล่ะปู่
แล้วแต่โยมแล้ว
เอาไปลาวก่อน หาเอฟซีเพิ่น
ข้างล่างมันก็ 37 39 สองเลข เลขแค่สี่คู่เอง
เดี๋ยวก่อนเด้อปู่เด้อ เขียนก่อนบาดนี้ ลาวเป็นจั่งใดล่ะปู่ สุขภาพแข็งแรงบ่ ปู่ส่วยเฮาน่ะ
ธรรมดาผู้เฒ่า
ผู้เฒ่า
โอ้ แก่ๆ คือเก่าแหละ
บอกปากกา
บ่เห็น นานแล้วดิ นานแล้วดิ บ่ได้หา เอ้า แม่ปู่
บ่ได้ไปใกล้แล้ว โดนแล้ว
เขียนใส่ซุ่มพุ่น
ต่างคนต่างอยู่ไกลกันก็เลยบ่ได้หากัน
ครับ
ต่างคนต่างเฒ่าแล้วว่ามัน
<laughs> ปู่ก็เลยไปหาลาวแม่นบ่ปู่
ไปธุระแล้วก็เลยแวะเข้าไปเล่นนำกัน
ครับ มีตัวใดแน่ก็ล่ะปู่
940 640 แล้วก็สองหาง
ปู่ส่วย
940 640
แล้วก็ตัด 64 94 ก็ได้เหรอ
เอาตำลาวก่อนแล้วปู่ เอาตำลาวก่อน
ก็
ตำลาว
เลขสองโตแล้วเราให้ 40 ให้รอง 30 แล้ววะ
ครับ
ล่างแล้ว ล่างแล้วว่าล่างแล้วให้มา 39 กับ 37
940 กับหยังก็ล่ะปู่ 640
เออ สองหางก็ตัดไว้เลย
โอ้ สองหางก็มี 94 64
40
40 โอ้ย เท่านี้นึงตัวนี่
กัน 30 น่ะ
กันตัวกัน 30
เลขล่างมันก็ 37 กับ 39
ล่าง 37 39
เท่านั้นยังแล้วว่าให้รูด0กับ9แล้วอ่ะ
เอาคัน ให้รูด0กับ9มันบ่ปู่วิ่งรูดน่ะ
แต่ละมักแห้งนัก0แล้วว่าลูก0ตัวเดียวแล้ว
เอาวิ่งรูด0ตัวเดียวเท่านั้นแล้วสันปู่
หมอเราบอกว่าเหล็กง่ายเด้อหน่อยแล้วว่าบ่โดนว่าบอกขอเหล็กเล่าเลยนะแต่เราพอไปลงเบิ่งถ้าหามันออกบ่ออกเอาไปลงเหล็กไงเนาะ
เอา ครับผมเอาเทิงลาวเทิงไทยก็แล้วกันตำลาวตำไทยอยู่นำกันเด้อพี่น้อง FC นะครับเพราะว่าก็ใกล้วันหวยออกรัฐบาลไทยก็ใกล้เข้ามาแล้วแต่ว่า สำหรับมื้อนี้ปล่อยในขณะนี้คลิปนี้ เกี่ยวแก่กับมื้อนี้กับเปลี่ยนตำลาวพอดีวันที่24เนาะคันตำลาวบ่ออกก็ออกตำไทยเท่านั้นล่ะเนาะปู่เนาะ
เท่านั้นก็เราบอกว่าบ่เคยไปหาเราดนเลยเด้
ครับ ครับ
เท่านั้นแหละ เท่านั้นแหละ
ครับ
แต่มากอยู่940กับ960นี่
ครับ
640นี่มากอยู่เลยมันจะมันจะออกไหนบ่
ครับ ตำลาวตำไทยปู่ส่วยเด้อพี่น้องเด้อในคลิปนี้นะครับปู่โทรมา ให้ นะครับ ปู่ส่วยเราแม่นอยู่พอสมควรอยู่เด้อนะครับเพราะว่าบ่ได้ติดต่อกับปู่มาโดนแล้วนะครับ วันนี้งวดนี้มื้อนี้อาจจะเป็นโชคเป็นมังของไทเฮาเนาะปู่เนาะ เอาขอย้ำนะครับ
แล้วแต่ดวงดอก
ขอย้ำเด้อปู่ส่วยตำลาว24 กุมภาพันธ์68นะครับขันบ่ออกลาวมื้อนี้ก็เป็นรัฐบาลไทยของมื้อวันที่1ก็แล้วกันมีหน้านะครับ3ตัวมี940 640 2ตัว94 64 40ตัวกัน30สำหรับล่าง37กับ39มันบ่ปู
อ่า
เส้นวิ่งเส้นแลนเส้นรูดรูด0ตัวเดียวได้เลยนะครับเอากราบขอบคุณปูหลายๆครับปูครับ
สาธุรวยมื้อแลงก็ฮู้ดอก
ครับผมกราบนมัสการครับ